เอาชาย มาอยู่ตรงนี้เองฉันหาตั้งนาน
ทำไมอ่ะมีใครทำภารกิจพังอีกเหรอ
ไม่ใช่เรื่องภารกิจอะแต่เป็นเรื่องอื่น
เรื่องอื่น ไว้ค่อยคุยสินี่ทำงานอยู่ นี่เรื่องสำคัญนะถ้าเกิดว่า ไม่ได้เปลี่ยนหลอดไฟเงี้ยคนเดินมากลางค่ำกลางคืนมองไม่เห็นนะ สะดุดล้มหัวแตกตาย
ไม่ได้เรื่องของฉันสำคัญกว่า นายต้องฟังฉันก่อน
ก็เดี๋ยวค่อยคุยก็เปลี่ยนหลอดไฟก่อน
ไม่ได้ต้องฟังฉันก่อน
อะไรของเธอเนี่ยอย่าเซาซีสิเดี๋ยวค่อยคุย เฮ้ย แตมแตมแตมไฟช็อตเหรอแตม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วเฮ้ย แตมแตม แตมแตมเป็นอะไรไหมแตมเฮ้ย แตม เฮ้ยสลบเลยเหรอเฮ้ยแตมเป็นอะไรไหมอะแตมแตมตื่นสิแตมเฮ้ย ทำไงอะ ปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจ โอ้ย โอเคโอเคไปบอล นะ เอ้า
ล้อเล่น
โห เอ้ย เล่นอะไรของเธอเนี่ย
เห็นไหมล่ะ ว่านายอ่ะแคร์ฉันมากเลย
โหก็ใครเห็นแบบนี้เขาช่วยทั้งนั้นแหละ
เอ้ย ชาย
ไม่รู้เรื่องเนี่ย
นี่ ชาย นายช่วยฉันไว้ตั้งเยอะแยะอะ ทั้งยอมเสี่ยง ยอมโดนคนของพ่อฉันซ้อม แล้วก็ยอมเล่นเป็นตุ๊ดอีก นายทำให้ฉันแบบเนี้ย ฉันก็เลยดูออกว่านาย
หยุดพูดเถอะ ไม่ต้องพูดต่อแล้ว มันไม่ work หรอกแตม ยังไง ฉันก็คิดกับเธอแบบนั้นไม่ได้จริงๆ
ทำไมอ่ะ เพราะว่าฉันเป็นคนหนูและนายเป็นเด็กแว้นเหรอ ฉันก็แค่ผู้หญิงคนนึงที่ยืนอยู่ตรงหน้าผู้ชายคนนึง แล้วก็กำลังจะขอให้เขารับรัก ก็แค่นั้นเอง
เธอก็เลยแกล้งทำเป็นโดนไฟช็อตแล้วก็ให้ฉันจูบอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ตลกนะ ฉันคิดกับเธอแค่เพื่อนอะ เราเป็นคู่หูกันไม่ใช่เหรอ ก็ให้มันเป็นแบบนั้นไปแล้วกัน
ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักทีต้องมีวิธีให้เธอบอกคำว่ารัก หวังใจไว้เธอโสดโปรดมองตรงนี้ ยังมีคนอยู่ทางนี้นะเธอฉันวางอยู่ แค่อยากจะเป็นแฟนให้เธอเท่านั้นเอง